แต่ว่าก่อนปีใหม่เขาจะ
ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้า มาวันนี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ส่งมะค่าสวยๆเลยนะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะมะค่าสวยๆแบบ เต็มเลยนะคะ ถูกใจช่างมากๆเลยนะคะลุงช่างบอกสวยมาก ลุงช่างชอบใจมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ หน้าใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ12นะคะ ยาว6 เมตรกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยๆกันเลย นะคะ วันนี้มาเยือนจังหวัด เพชรบุรีนะคะ เมืองเพชรบ้านเรานะ <laughs> คนเมืองเพชร ใจเด็ด ใจดีนะคะ วันนี้ ลูกค้าท่านใดต้องการไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ ทักถามนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ไม้ที่ร้านเรามีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างทักถามสอบถามมาได้นะคะ ต้องการไม้อะไรนะคะ ไม้สวยๆเรามีตลอดนะคะ ลูกค้าดูนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับมะค่าโมงเก่านะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ